เดี๋ยวเราเปลี่ยนอรรถรสกันสักนิดนึงดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะเห็นมีดเมื่อกี้หวาดเสียวนะคะเดี๋ยวจะพาไปหาอะไรอร่อยๆกินกันบ้างดีกว่าค่ะ
ครับ
วันนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปกินราดหน้าสูตรเด็ดเจ๊ไลนะคะที่จังหวัดอ่างทอง
ครับ
เขาบอกว่าร้านนี้นะคะ เปิดขายมากว่า 30 ปีแล้วค่ะคุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปกันที่ร้านราดหน้าสูตรโบราณเจ๊ไลเจ้าเก่าที่ตลาดพระอ่างทองตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นร้านแบบรถเข็นคันเล็กๆนะคะ แต่บอกเลยนะคะว่าความอร่อยนี่เกินเบอร์เกินต้านมากเลยทีเดียวค่ะพี่แบงค์คะ
ยังไงครับ
เปิดขายแค่ 2 ชั่วโมงของหมดเกลี้ยงแล้วเท่านั้นค่ะ ใครมาช้านี่คืออดกินนะจ๊ะบอกก่อน ซึ่งที่ร้านนี้นะคะเขาก็มีทั้งเส้นใหญ่เส้นหมี่มีให้ลูกค้าเลือกรับประทาน
โอ้โฮ
เยอะแยะมากมาย หรือสูตรเด็ดเคล็ดลับเขาบอกว่าใส่ไปเลย 2 เส้นทั้งเส้นใหญ่เส้นหมี่อร่อยแบบจุกๆไปเลยนะคะ
อา ครับ
แล้วก็เป็นความอร่อยที่ลงตัวด้วยผักคะน้าแบบกรุบกรอบกับหมูนุ่มๆนะคะ แล้วก็หอมกลุ่มไปด้วยน้ำราดหน้าข้นๆเนี่ยแหละค่ะ
โอ้โฮนี่
ตามด้วยร้านนี้นะคะเขาจะใส่แบบกากหมูกระเทียมเจียวลงไปในราดหน้าด้วย แล้วก็โรยด้วยผักชงผักชีพริกไทยอุ้ยน่ากินค่ะ
ครับ ครับ
เห็นเยอะๆแบบนี้นะคะ จุกๆเครื่องแน่นๆแบบนี้ ราคา 25 บาทเท่านั้นจะทานที่ร้านหรือจะทานกลับเอากลับบ้านก็
โอ้โฮ
25 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โฮนี่น้ำเดือดเลยนะอันนี้นะอันนี้ก๋วยจั๊บนี่ก๋วยจั๊บอื้อฮือ
น้ำเดือดผุดๆๆแบบนี้เลยนะคะก๋วยจั๊บใช่คือที่ร้านเนี่ยเขาจะมีทั้งราดหน้าแล้วก็ก๋วยจั๊บด้วยนะคะพี่แบงค์อร่อยแบบนี้ไปสอบถามเจ้าของร้านเลยค่ะ
ครับ
ก็คือคุณพี่สมจิตนะคะ หรือว่าเจ๊ไลท์นี่แหละ อายุ 65 ปีค่ะเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าเปิดร้านขายราดหน้าสูตรโบราณแล้วก็ก๋วยจั๊บกระเพาะปลา
โอ้โฮ
มานานกว่า 30 ปีแล้วค่ะ
3อย่างเลยน้องนิว
ขาย 3 อย่างค่ะพี่แบงค์ขายมา
ครับ
30 ปี ขายตั้งแต่ราคาชามละ 12 บาทนะคุณผู้ชมคิดดู
โอ้โฮ
จนปัจจุบันเขาก็บอกว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปวัตถุดิบ ราคาต่างๆ มันก็เพิ่มขึ้นก็ต้องมีการปรับราคานิดนึง
อืม
จาก 12 บาทเมื่อ 30 กว่าปีก่อน จนตอนนี้
ตอนนี้
25 บาทก็ขึ้นมาไม่เยอะอ่ะ
ก็ยังถูกอยู่
ใช่ราคาแบบนี้หาไม่ได้นะคะคุณผู้ชมคะและเขาบอกว่าการเลือกใช้วัตถุดิบของที่ร้านจะต้องสดใหม่ไม่มีตกค้างทำสดๆนะคะ ตั้งแต่เช้ามืดเข็นออกมาขาย 6 โมงเช้า 8 โมงค่ะ หมดเกลี้ยง ใครไปหลัง 8 โมงไม่ได้กินนะจ๊ะ หมดแล้ว ลูกค้าที่แวะเวียนมาเขาก็บอกว่ามีทุกเพศทุกวัยเลยทีเดียวเพราะว่าติดใจความอร่อย ก็สามารถไปกินกันได้นะจ๊ะราดหน้าโบราณแล้วก็ก๋วยจั๊บเนี่ยจะขายทุกวันเสาร์อาทิตย์ส่วนวันธรรมดาจะขายแค่กระเพาะปลาแล้วก็ก๋วยจั๊บเท่านั้นค่ะ จะกินอะไรก็ไปให้ถูกวันนะคะ
โอ้
ไปกันได้ที่ร้านราดหน้าเจ๊ไลท์นะคะ จังหวัดอ่างทองนั่นเองค่ะ
โอ้โฮราดหน้านี่ต้องเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์
ถ้าวันธรรมดาก็ก๋วยจั๊บกับกระเพาะปลานะครับก็ไปทั้ง7วันเลย
ดีจะได้แบบ
ก็ได้กินทั้ง 3อย่างนะครับใครอยู่แถวนั้นก็ลองไปชิมกันได้ไปอุดหนุนกันได้นะครับ
ค่ะ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับ ไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ